ทิศทองประจำสัปดาห์ประจำวันที่ 27 เดือน 1 2025 อาทิตย์นี้ มีข่าวสารที่ทำให้ทอง rebound ได้กว่า 80 จุด ให้รอรับ ส่วนทางหลักดูแล้วจะเป็นการซื้อเก็งกำไร เนื่องจากนักลงทุนวิเคราะห์สถานการณ์โลกแล้ว และคนยังนิยมใช้ทองเพื่อเป็นรางวัลหรือ เป็นการเก็บออมเงินให้กับตัวเองทำให้ทิศทางในช่วงสัปดาห์นี้ยังอยู่ในขาขึ้น นักลงทุนรอจังหวะ rebound ให้ดีมากกว่า 80 จุดหรือ 100 จุด จะไปได้ถึง 2,900 กว่าๆ